นะครับ ระยะใดในการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสมีโอกาสทำให้เกิดความถี่ในการกลายพันธุ์สูงสุดนะครับ ก็มี choice prophase หนึ่ง metaphase หนึ่ง prophase สอง metaphase สองนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมารู้ก่อนนะครับว่า แต่ละระยะเนี่ยคืออะไรบ้าง ทีนี้พี่ก็จะขอพูดถึงการแบ่งเซลล์ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ การแบ่งเซลล์เนี่ยก็จะแบ่งเป็น สองใหญ่ประเภท เอ้ยสองขั้นตอนใหญ่ๆคือแบ่งนิวเคลียสกับแบ่งไซโตพลาซึมนะครับ หนึ่ง แบ่งนิวเคลียส สอง แบ่งไซโตพลาซึม แบ่งนิวเคลียสเนี่ยเขามีชื่อว่า คาโยไคเนซิส ส่วนแบ่งไซโตพลาซึมนี่คือไซโตไคเนซิสนะครับ ทีนี้แบ่งนิวเคลียสเนี่ยก็มีเป็นสองประเภทอีก เป็นแบบไมโทซิสกับไมโอซิส ส่วนแบ่งไซโตพลาซึมอ่ะก็มีแบ่งเป็นแบบของสัตว์กับสองของพืชเพราะมันแตกต่างกัน โดยของพืชเนี่ยจะเกิด cell plate ตรงกลาง และทีนี้ค่อยกลายเป็นแปกลายเป็นเซลล์ cell wall นะครับ ส่วนเซลล์สัตว์เนี่ยจะเกิดการคลอดกิ่วของไซโตพลาซึม แล้วก็แยกออกมาเป็นสองเซลล์นะครับ ทีนี้ก็ขอพูดถึงการแบ่งแบบไมโทซิสก่อน การแบ่งแบบไมโทซิสเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการแบ่งเซลล์ร่างกายนะครับ ไมโทซิส แบ่งเซลล์ร่างกาย หรือว่า somatic cell ทีนี้เนี่ยมันทำให้ได้สองเซลล์ที่เท่าเดิมแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับ มันก็จะแบ่งเป็นสองช่วงใหญ่ๆ ก็คือหนึ่ง interphase แล้วก็สอง สองเนี่ยก็จะเป็นระยะที่ย่อยออกมาเยอะมากๆนะครับ ก็เรียกรวมๆว่า M phase นะครับ ทีนี้ก็พูดถึง interphase ก่อนแล้วกัน interphase เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามระยะย่อยลงไปอีกนะครับ ก็คือ ระยะ จี หนึ่ง จี หนึ่ง เนี่ยจะมีการสร้าง อาร์ เอ็น เอ นะครับ แล้วก็โปรตีน ส่วน G ส่วนระยะที่สองคือระยะ S นะครับ อันนี้จะจะมีการจำลอง ดี เอ็น เอ ให้กลายเป็นสองเท่า ดังนั้นหนึ่งโครโมโซมเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสองโครมาติดนะครับ ก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ โดยติดกันตัวจุดตรงนี้ก็เรียกว่าจุดเซนโทเมียร์ อันที่สามก็จะเป็นระยะ จี สอง นะครับ ก็จะเป็นระยะที่สิ้นสุดการสร้าง ดี เอ็น เอ นะครับ ก็จะเซลล์เนี่ยก็จะเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่ระยะต่อไปนะครับ ทีนี้ก็มามอง ระยะต่อมาบ้างครับ M phase ก็จะแบ่งเป็น สี่ระยะย่อยนะครับ ก็คือ หนึ่ง โปรเฟส อันนี้เนี่ยเยื่อหุ้มนิวเคลียสกับนิวเคลียสเนี่ยก็จะสลายตัวไป เยื่อหุ้มนิวเคลียสกับนิวคลีโอลัส สลายตัว แล้วก็ เห็นโครมาติดสองเส้นติดกันที่เซนโทรเมียร์ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ส่วนระยะที่สองเนี่ยก็คือระยะเมตาเฟส ระยะนี้จะเป็นระยะที่เห็นโครโมโซมชัดเจนที่สุด จึงเหมาะที่จะทำมาเป็นแบบแผนภาพคาโยไทป์นะครับ และระยะนี้เนี่ยโครโมโซมจะมาเรียงเรียงเรียงตัวกันตรงกลางนะครับ เรียกว่า metaphase plate เดี๋ยวพี่จะวาดรูปรวมๆให้อีกทีนึงครับ โครโมโซมมาเรียงตัวตรงกลาง เรียกว่า metaphase plate ทีนี้ก็จะไม่ระยะนี้เนี่ยก็จะไม่เห็นเยื่อหุ้มนิวเคลียสแล้วก็นิวคลีโอลัสแล้วนะครับ เพราะมันสลายไปหมดแล้ว ระยะต่อมาก็จะเรียกว่าระยะแอนาเฟส ระยะนี้นี่ก็จะเป็นการดึงโครมาติดแยกออกจากกันนะครับ ก็จะทำให้หนึ่งโครโมโซมเนี่ยเหลือแค่หนึ่งโครมาติด จากตอนแรกเนี่ยหนึ่งโครโมโซมจะมีสองโครมาติดใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นระยะที่สั้นมากนะครับ จะหาดูได้นี่ยากมาก ส่วนระยะสุดท้ายก็คือระยะเทโลเฟสครับ ระยะเทโลเฟสเนี่ยโครโมโซมก็จะถูกดึงไปคนละข้างของเซลล์อย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ spindle fiber ก็จะหายไปครับ แล้วก็เริ่มมีการสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสแล้วก็นิวคลีโอลัสขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ถือเป็นจบระยะเทโลเฟสทีนี้ก็จะเป็นการแบ่งของ ไซโตไคเนซิสต่อนะครับ แล้วก็จะได้เป็นสองเซลล์ ทีนี้ก็จบเรื่องไมโทซิสไปนะครับ ทีนี้ก็มาดูไมโอซิสบ้าง ไมโอซิสนี่คล้ายๆไมโทซิสครับ แต่ว่ามันเหมือนมี มันจะแบ่งเป็นไมโอซิสหนึ่งกับไมโอซิสสอง ถ้าว่าเป็นแผนภาพง่ายๆนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยมันเป็น สอง เอ็น อยู่ สักพักมันก็แบ่งไมโอซิสหนึ่งเป็น N กับ N แล้วอันนี้เนี่ยก็แบ่งอีก ทำให้ได้ทั้งหมด สี่ เซลล์นะครับ แต่ว่า เซลล์แม่เนี่ยจะเป็น สอง เอ็น ส่วนเซลล์ลูกที่ได้มาเนี่ยจะมีแค่ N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  แค่นี้ ดังนั้น มันก็จะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นใช้กับเซลล์สืบพันธุ์นะครับ โครโมโซมจะลดลงครึ่งหนึ่ง ก็แบ่งเป็นระยะระยะได้ดังนี้นะครับ ตอนแรกก็จะมี ระยะ interphase ใช่ไหมครับ ก็พูดถึงไมโอซิสหนึ่งก่อน มันก็จะมีระยะ interphase หนึ่ง ระยะ interphase หนึ่งเนี่ยก็จะ มีการจำลอง ดี เอ็น เอ เกิดขึ้นนะครับ เหมือนกับตอนแรกเลยนะครับ เหมือนกับไมโทซิสอะครับ มีการจำลอง ดี เอ็น เอ พอ prophase หนึ่งปุ๊บ ก็จะมีการสลายนิวคลีโอลัสแล้วก็เยื่อหุ้มนิวเคลียสไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญมากคือเกิด crossing over ซึ่งระยะนี้เป็นระยะที่เกิดได้มากเกิดได้บ่อยมากที่สุดนะครับ เพราะว่าเกิดการ เข้าคู่กันของโฮโมโลกัสโครโมโซม แล้วก็บางครั้งเนี่ยเกิดทำให้เกิดการไขว้กันของโครมาติด เรียกว่าการไขว้กันเนี่ยเรียกว่าเกิดไคแอสมานะครับ คือจุดที่เกิดการไขว้กันและเพราะการไขว้กันเนี่ยทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนสารพันธุกรรมกันเรียกว่า crossing over เนี่ยนะครับ ทีนี้ ระยะต่อมาเรียกว่าระยะ metaphase หนึ่งนะครับ metaphase หนึ่งนี้ก็ โฮโมโลกัสโครโมโซมเนี่ยก็จะมาเรียงกันกลางเซลล์นะครับ ส่วน anaphase หนึ่งก็เหมือนกับตอนแรกๆอะครับ ก็คือก็จะมีการดึงกันเกิดขึ้น แต่ว่ามันจะต่างกับ anaphase ธรรมดาของไมโทซิสนะครับ เพราะว่า anaphase หนึ่งเนี่ยจะเป็นการแยกคู่โฮโมโลกัสโครโมโซมออกจากกัน แล้วก็เป็นระยะ telophase หนึ่งนะครับ ระยะ telophase หนึ่งก็ โครโมโซมก็จะถูกดึงมาอยู่คนละข้างของเซลล์อย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็จะมีการคอดเกี่ยวกันของไซโทของเซลล์นะครับ แล้วก็จะแบ่งออกเป็นสองตัว ทีนี้ก็จะมาเริ่ม interphase หนึ่ง สอง interphase สองต่อนะครับ interphase สองก็ มันจะแตกต่างกับอันแรกก็คือ interphase สองเนี่ยจะไม่มีการจำลอง ดี เอ็น เอ แล้ว ไม่จำลอง ดี เอ็น เอ แล้วนะครับ และ prophase หนึ่ง ก็จะไม่เกิด crossing over แล้ว คือ เอ้ย โปรเฟสทูนะครับ โปรเฟสทู และเมตาเฟสทู คือตรงเมตาเฟสทูไอ้พวกโปรเฟสทูอะไรพวกเนี้ยก็จะเหมือนกับไมโทซิสเลยนะครับ ก็จะมีการแยก เอ้ย อันนี้จะมีการ ทุกโครโมโซมเนี่ยจะมาเรียงกันตรงกลางเซลล์เหมือนเดิมนะครับ และแอนาเฟสทูเนี่ยก็จะมีการแยก ซึ่งแยกอันนี้จะเป็นแยกที่เหมือนกับไมโทซิสนะครับ ก็คือแยก โครมาติดออกจากกัน แต่แอนาเฟสวันเนี่ยจะแยกคู่ homologous โครโมโซมนะครับ ส่วนเทโลเฟสทู ก็จะโครมาติดก็จะอยู่คนละข้าง แล้วก็มีการสลาย spindle fiber นะครับ แล้วก็สร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียส นิวเคลียส แล้วก็สร้างนิวคลีโอลัสขึ้นมาใหม่นะครับ สุดท้ายก็ ไซโตไคเนซิสครับ ก็เกิดการแบ่งขึ้น จนกลาย แล้วก็แยกออกมาเป็นอีกสองเซลล์ ก็อย่างละสองเซลล์ก็เลยรวมกันเป็นสี่เซลล์นะครับ ซึ่งก็ถือเป็น จบการแบ่งเซลล์นะครับ แต่ว่าพี่จะวาดรูปให้ดูนะครับ อย่างตอนแรกเนี่ย โปรเฟสวัน โปรเฟสวันมันก็จะอยู่กันประมาณนี้นะครับ อันนี้โปรเฟสวัน พอเมตาเฟสวันปุ๊บ มันก็จะมายืนกันอยู่กลางเซลล์นะครับ มันก็จะมี spindle มี centriole อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีเส้นใย spindle นะครับ อันนี้ก็ metaphase วันนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็น metaphase plate นะครับ ก็คืออยู่กันตรงกลางเซลล์ และสักพัก มันก็จะเข้าสู่แอนาเฟสนะครับ ก็คือ จะมีการดึงกันเกิดขึ้น อันนี้ก็คือแอนาเฟสทูนะครับ เอ้ยแอนาเฟสวันนะครับ สุดท้ายก็ เข้าสู่เทโลเฟสแล้วก็มีการแบ่งกันเกิดขึ้นก็จะได้เป็นสองเซลล์ครับ ต่อมาก็มาเริ่มโปรเฟสทูต่อนะครับ ก็ แต่ละเซลล์เนี่ยก็จะไปทำอะไรเหมือนกัน พี่ก็ขอวาดแค่เซลล์เดียวนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยก็จะมีอย่างนี้ อันนี้ก็โปรเฟสทูนะครับ แล้วมันก็จะเข้าสู่เมตาเฟสทูก็จะมาอยู่กันตรงกลางเซลล์ แล้วสุดท้ายก็แอนาเฟสนะครับ นี่ก็มีเซนทริโอลแล้วก็เส้นใยสปินเดิล สุดท้ายแอนาเฟสก็จะดึง ดึงโครมาติดแยกออกมา ข้างละอันนะครับ แล้วก็จบด้วยเทโลเฟสสองแล้วก็มีการแบ่ง จนกลายเป็น มีอย่างละหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็สลายจากโครโมโครโมโซมเนี่ยกลายเป็น ร่างแหโครมาตินนะครับ ก็จะกลายเป็น มัวซัวอย่างนี้นะครับ สุดท้ายก็เนี่ยก็จะได้ทั้งหมด สี่เซลล์ ก็จะได้ทั้งหมดสี่เซลล์นะครับ ดังนั้น ก็จบเรื่องการแบ่งเซลล์นะครับ ก็จะกลับมาดูโจทย์นะครับ โจทย์ถามว่าระยะใดที่จะมีการกลายพันธุ์เกิดขึ้นสูงสุด เมื่อกี้ก็พูดไปนะครับว่าจะเกิดสูงสุดเนี่ยต้องเกิดที่ ระยะโปรเฟสวันนะครับ ดังนั้นข้อนี้เราตอบข้อหนึ่งนะครับ